มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลสั่งจำคุกเต้มงคลกิตติ์ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ที่ศาลแขวงพระนครเหนือศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์และนายเดชากิติวิทยานันท์เป็นโจทก์ร่วมยื่นฟ้องนายมงคลกิตติ์หรือว่าเต้สุขสินธารานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์เป็นจำเลยความผิดฐานพยายามข่มขืนใจผู้อื่นโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต จากกรณีที่นายมงคลกิตติ์ได้ข่มขู่นายเดชาว่าอย่าให้ผมต้องลงมือนะพี่ ถ้าเป็นคนอื่นผมจะส่งคนไปกระทืบแล้วผมเตือนครั้งสุดท้ายถ้าไม่หยุดผมดำเนินคดีที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วกลับไม่ได้นะโดยมีปมเหตุมาจากคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาหรือว่าแตงโมเหตุเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งนายมงคลกิตติ์ได้ให้การรับสารภาพศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 วรรคแรกมาตรา 392 ประกอบมาตรา 80 เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษพยายามข่มขืนใจผู้อื่นจำคุก 2 เดือนปรับ 40,000 บาทจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษให้จำคุก 1 เดือนให้ปรับ 20,000 บาทพิเคราะห์จากการสืบเสาะและพินิจแล้วจำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนเห็นควรให้โอกาสจำเลยกลับตัวเป็นพลเมืองดีให้รอการลงโทษ 1 ปีคุมประพฤติ 1 ปีให้รายงานตัวทุกๆ 3 เดือน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ